สวัสดีค่ะ มาในคลิปที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม SCILAB กับการดำเนินงานเกี่ยวกับเมทริกซ์นะคะ ในคลิปนี้อาจารย์จะพูดถึงเกี่ยวกับการบวกลบ คูณหาร การหา determinant การหา inverse การหา transpose รวมถึงการหา คำตอบของระบบสมการเชิงเส้น โดยการใช้เมทริกซ์ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยมาดูอันแรกนะคะ ที่อาจารย์จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบเมทริกซ์นะคะ ด้วยค่าคงที่ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ สร้างเมทริกซ์ A ขึ้นมาก่อนนะคะเมทริกซ์ A ของอาจารย์ณตอนนี้เป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาการสร้างเหมือนในคลิปที่แล้วที่เราพูดกันไปนะคะ ก็คือพิมพ์ในแต่ละแถวก่อน แล้วก็ในแต่ละตัวก็ใช้วิธีการเคาะหรือใช้ตัวคอมมาก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะได้เมทริกซ์ A แล้ว อาจารย์อยากได้ ให้เอาเมทริกซ์ A เนี่ยบวกด้วยค่าคงที่ การบอกว่าเอาเมทริกซ์ A บวกด้วยค่าคงที่ความหมายก็คือเราจะบวกค่าคงที่ในทุกๆสมาชิกที่อยู่ในเมทริกซ์นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้คำสั่งง่ายๆเลย ก็คือการเรียกเมทริกซ์ A ขึ้นมา แล้วก็บวกลบด้วยค่าคงที่ได้เลยค่ะ มันอย่างตรงนี้อาจารย์อยากให้ทุกๆสมาชิกเนี่ยบวกด้วย2นี่นะคะ อาจารย์ก็จะได้ เมทริกซ์ใหม่ออกมา สังเกตนะคะ ทุกสมาชิกจะบวก 2 หมดเลย เช่นเดียวกันกับการลบ ถ้าเราบอกว่าอยากให้สมาชิกทุกตัวลบด้วย 5 ก็เอาเมทริกซ์ A ลบ 5 นะคะ ก็จะได้เมทริกซ์ที่การลบด้วยค่าคงที่เรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องการคูณและหาร ก็ในทำนองเดียวกันค่ะ การคูณและหารด้วยค่าคงที่ ก็คือในทุกๆสมาชิกจะหารหรือคูณด้วยจำนวนเดียวกัน อย่างเช่น อาจารย์อยากได้เมทริกซ์ 2A ก็คือเอา 2 คูณสมาชิกทุกตัว เพราะฉะนั้นวิธีการก็ง่ายๆ ก็คือเอา A แล้วก็คูณด้วย 2 นั่นเอง เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นว่าสมาชิกทุกตัวเลยเป็นคูณด้วย 2 นะคะ จาก 1 ก็เป็น 2 3 เป็น 6 2 เป็น 4 อย่างนี้นะคะ นี่คือการคูณด้วยค่าคงที่ ถ้าเป็นการหารบ้าง อย่างเช่นอาจารย์อยากได้เมทริกซ์ A ส่วน 5 ความหมายก็คือสมาชิกทุกตัวนี้หารด้วย 5 เพราะฉะนั้นก็ นี่ค่ะ ใช้แค่คำสั่ง a slash 5 ก็คือ a หาร 5 นั่นเอง เห็นไหมคะ สมาชิกทุกตัวก็หารด้วย 5 นี่คือการบวกลบคูณหารด้วยค่าคงที่นะคะ นี่เรามาดูเรื่องของการบวกลบเมทริกซ์กันบ้างนะคะ การบวกลบเมทริกซ์อย่าลืมว่าเมทริกซ์2เมทริกซ์เนี่ยจะบวกหรือลบกันได้ต้องเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัสก็ได้นะคะ ขอแค่ให้เป็นเมทริกซ์ขนาดเท่ากัน เพราะว่าเวลาการบวกลบ กันของเมทริกซ์เนี่ยค่ะเขาก็จะเอาสมาชิกที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะเอามาบวกลบกัน ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้อาจารย์มีเมทริกซ์ A นะคะซึ่งอันนี้ได้สร้างไปแล้วแล้วก็มีเมทริกซ์ B นะคะอันนี้ยังไม่ได้สร้างเขาก็สร้างใหม่ได้เลย ก็คือมีสมาชิกในแถวแรกเป็น 201 สมาชิกในแถวที่ 2 เป็น 523 แล้วก็สมาชิกในแถวที่ 3 เป็น 2 4 และ 7 นะคะอาจารย์ก็จะได้เมทริกซ์ B อาจารย์อยากเอา2เมทริกซ์นี้ลบกัน เพราะฉะนั้นก็ง่ายๆเลยก็เขียนก็พิมพ์ไปเลยนะคะเป็น A ลบ B ไหมคะเขาก็จะเอาตัวหน้าลบกับตัวหลังซึ่งอยู่ใน B นะคะถามว่า B ลบ A ได้ไหมได้ค่ะ หลักการก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็เอาในส่วนของ B ตั้งแล้วก็ลบด้วย A เอาสมาชิกแต่ละตัวเนาะถ้าอยากเป็นบวกเป็นบวกอาจารย์เอา2เมทริกซ์บวกกันก็พิมพ์เลยค่ะ A บวก B เห็นไหมคะสมาชิกในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยค่ะก็จะบวกกันจับคู่กันบวกกันลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือการบวกลบเมทริกซ์นะคะ ตัวต่อไปค่ะอาจารย์พูดถึงเรื่องการคูณบ้าง นะคะการคูณ ในส่วนของการคูณนะคะการคูณนี่ก็ต้องเข้าใจหลักของการคูณเมทริกซ์ก่อนว่าเมทริกซ์2เมทริกซ์เนี่ยถ้าจะคูณกันได้เนาะเราจะต้องดูมิติของเมทริกซ์ด้วย ถ้าอย่างตรงนี้นะคะถ้าอย่างตัวตรงนี้ก็คือถ้าเมทริกซ์ A อย่างสมมติอาจารย์ถามว่า A กับ C เนี่ยคูณกันได้ไหมอาจารย์ก็ตรวจสอบกันเลยว่า A เนี่ยมีเมทริกซ์ขนาดเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เป็น3คูณ3ส่วนเมทริกซ์ C เนี่ยก็เป็นเมทริกซ์3คูณ2เพราะฉะนั้นถามว่าตัวนี้คูณกันได้ไหมคูณกันได้เพราะว่า จำนวนแถว จำนวนคอลัมน์ในเมทริกซ์แรกจะต้องเท่ากับจำนวนแถวในเมทริกซ์หลังที่จะมาคูณนะคะงั้นตรงนี้อาจารย์อยากได้ในส่วนของ A คูณ C ขอแก้ไขตรงนี้นิดนึงอยากได้ A คูณ C นะคะอยากได้ A คูณ C งั้น A คูณ C เนี่ย ต้องทำอย่างไรบ้าง A คูณ C ถ้าเกิดเช็คแล้วนะคะว่าโอเคมันสอดคล้องตามหลักการคูณของเมทริกซ์แล้ว เวลาการคูณก็ทำได้ง่ายๆอย่างนี้เลย ซึ่งณตอนนี้ A เรามีแล้วใช่ไหมคะ แต่เมทริกซ์ C เรายังไม่ได้สร้างเลย เพราะฉะนั้นอาจารย์พิมพ์เมทริกซ์ C ก่อน เมทริกซ์ C แถวแรกก็คือ 2 3 นะคะ แถวที่ 2 ก็คือ -1 0 แถวที่ 3 ก็เป็น 5 1 แบบนี้นะคะ ได้แล้ว อาจารย์ก็จะมีเมทริกซ์ C และเมทริกซ์ A เรียบร้อย จากนั้นอยากเอา 2 ตัวนี้คูณกันก็ A star C ได้เลย นะคะมันก็จะคูณมาให้ เพราะฉะนั้น3คูณ3 A เป็นเมทริกซ์3คูณ3 C เป็นเมทริกซ์3คูณ2มันคูณกันแล้วออกมาจะต้องเป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ2ทีนี้ถามว่า C คูณ A ได้ไหม สังเกตเห็นไหมคะ เขาบอกว่ามันไม่สอดคล้องกับมิตินะคะ เพราะฉะนั้นสลับที่กันคูณไม่ได้เนาะลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือการคูณเมทริกซ์สังเกตนะคำสั่งการคูณก็แค่ใช้ตัวคูณก็คือตัว star ได้เลย แต่ว่าเราจะต้องเช็ค เรื่องของมิติหรือ dimension กันนิดหนึ่งนะคะอ่ะตัวต่อมาค่ะอาจารย์จะพูดถึงเกี่ยวกับ invert กันบ้างนะคะ invert matrix เวลาการหา invert matrix อาจารย์ อ้างถึง matrix A ก่อนแล้วกันนะคะ อยากได้ invert ของ matrix จะต้องใช้คำสั่งอย่างไรนะคะ ก็คือใช้คำสั่ง niv ตัวนี้นะคะ ย่อมาจาก invert นั่นเอง อยากได้ matrix invert ของ matrix อะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะ นะคะเราก็จะได้ invert ของมันออกมา อ่ะทีนี้บางคนบอกว่าลืมไปแล้วว่าเอ๊ะ invert เนี่ยมันหาได้กับทุก matrix หรือเปล่า อาจารย์ก็เลยบอกอ่ะงั้นลองดูที่ matrix C ที่เราเคยสร้างไปแล้ว อยากได้ invert ของ matrix C หาได้ไหม นะเราก็ ลองดูใช้คำสั่ง เห็นไหมคะ สังเกตว่าเขาก็จะแจ้งมาเลยว่ามันหาไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัว matrix C หรือการหา inverse เนี่ยจะต้องเป็น matrix จัตุรัสนะคะ ถึงจะหาได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบ matrix กันก่อนก่อนที่จะใช้คำสั่ง inverse นะคะ โอเค ตัวต่อมาค่ะ ที่เรา ใช้กันอยู่ก็คือเรื่องของ determinant นะคะ determinant ก็คือ det นั่นเองนะคะ การหา det ก็เช่นเดียวกัน เราจะหา det กับ matrix ที่เป็น matrix จัตุรัสนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์อ้างถึง matrix A ก่อนนะคะ matrix A ที่เราเคยสร้างไว้แล้ว อาจารย์อยากได้ determinant เพราะฉะนั้นใช้คำสั่งค่ะ det นะคะ ก็คือ determinant นี่แหละนะคะ แล้วก็ตามด้วย matrix ที่เราอยากได้ determinant นะคะ ก็จะได้ค่า det ออกมา เช่นเดิมนะคะ บางคนบอกไม่แน่ใจว่าต้องจัตุรัสอย่างเดียวหรือเปล่า ลองหา det ของ matrix C ก่อนหน้านี้ที่เราเคยสร้างไว้ นะคะ ลองหาดูซิว่าได้ไหม ซึ่งอาจารย์ลืมไปว่าอาจารย์ใส่ตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นตัวใหญ่ตัวเล็กมีผลนะคะ กับตัว Scilab นี่ค่ะ สังเกตนะ matrix C ของอาจารย์เป็น matrix ขนาด3คูณ2เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าใช้ไม่ได้นะคะ มันต้องเป็น square matrix เท่านั้นนะคะ นี่คือการหา determinant อ่ะตัวต่อไปค่ะ det เรียบร้อยแล้ว มาดูต่อไปก็คือเรื่องของ transpose นะคะ transpose ถ้าจำได้ transpose ก็คือการที่ เราจะมีการสลับแถวสลับหลักกันเนาะ อาจารย์อ้างอิง <laughs> อ้างอิงใช่อ้างอิงอ้างอิงถึง matrix A แล้วกันค่ะ อยากจะ transpose เขาก็จะใช้ตัวนี้ได้เลย ก็คือเป็น A prime แบบนี้นะคะ นี่นะคะ มันก็จะสลับเลยจากที่เป็นแถวในแนวตั้งก็จะกลายเป็นแถวในแนวนอนนะคะลักษณะแบบนี้นี่คือ A transpose นะคะ สมมุติอยากได้ matrix C เป็นแบบนี้เนาะก็คือเป็นขนาดที่เรียกว่า3แถว 2 หลัก อันถ้า transpose แล้วก็ต้องเป็น 2 แถว 3 หลักใช่ไหมคะ เอาลองดูนะคะ C แล้วก็ตัว นี้เขาเรียกว่าตัว prime ถ้าการคณิตศาสตร์อาจารย์ชอบเรียกว่าตัว prime นะคะ หรือตามหลักภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าตัว apostrophe นะคะ เป็นตัวนี้เห็นไหมคะ ก็สามารถ transpose ได้มัน matrix การ transpose matrix ทำได้กับทุกๆมิตินะคะของ matrix เลย อันนี้ก็ใช้คำสั่งแค่นี้เองนะคะ หรือจะเป็น matrix D ตามที่อาจารย์ให้ตัวอย่างไว้ matrix D เป็น matrix ขนาด 1 แถว 3 หลัก ลองสร้างก่อนเนาะยังไม่มี matrix D มาก่อน นะคะ matrix D อาจารย์อยากได้ transpose ของมัน เพราะฉะนั้นมันจากเดิมเป็น1คูณ3เพราะฉะนั้นถ้า transpose แล้วก็ต้องเป็น3คูณ1เพราะฉะนั้นก็ใส่ d apostrophe เข้าไปเห็นไหมคะ ก็ transpose ได้เรียบร้อยค่ะ โอเค นี่คือการ transpose นะคะ ใช้คำสั่งลักษณะแบบนี้ มาในหัวข้อสุดท้ายค่ะ เรื่องของการแก้ระบบสมการด้วย ระบบสมการเชิงเส้นด้วยเมทริกซ์นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีระบบสมการก่อน แล้วก็เราก็จะทำการแปลงจากระบบสมการเนี่ยให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์นะคะเหมือนในตัวอย่างที่อาจารย์ใส่ไว้ในสไลด์ด้านข้างนี้นะคะ ก็คืออาจารย์ก็จะแปลงออกมาเป็น3เมทริกซ์ด้วยกัน เมทริกซ์แรกก็คือเป็นเมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์นะคะ ซึ่งถ้าเราดูจากระบบสมการนะคะ ก็คือจะมีทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวา ทางด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะดูตัวสัมประสิทธิ์ทั้งหมดนะคะ ว่าในแต่ละแถวเนี่ยมีสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรเนี่ยอะไรบ้างนะคะ ก็จะสร้างเป็นเมทริกซ์ A ได้ แล้วก็เมทริกซ์ที่ 2 ก็คือเป็นเมทริกซ์ของตัวแปรว่าเรามีตัวแปรอะไรบ้าง ซึ่งอย่างในตัวอย่างนี้ก็คือมี 3 ตัวแปรก็คือมี x y แล้วก็ z ส่วนเมทริกซ์สุดท้ายนะคะก็คือเป็นเมทริกซ์ของ ฝั่งด้านขวาของสมการทั้งหมดนะคะ ก็คือมี 4 5 แล้วก็ 1 อันนี้เราเวลาการ สร้างเมทริกซ์ตรงนี้ต้องเรียงตามลำดับนะคะ สลับกันไม่ได้นะคะ สลับแถวไม่ได้ คือถ้าเมทริกซ์ A สอดคล้องยังไงเมทริกซ์ B ต้องสอดคล้องอย่างนั้นนะคะ ก็คือให้ตามแต่ละแถว หลังจากที่เราเขียนระบบสมการเชิงเส้นให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์แล้ว เราจะใช้ SCILAB อย่างไรได้บ้าง เราก็เริ่มจากเราสร้างเมทริกซ์ A กันค่ะ อย่างตรงนี้เนาะเมทริกซ์ A เป็น3คูณ3พิมพ์ในแต่ละแถวก่อนเลย แถวแรกค่ะ 2 3 ลบ 1 ขึ้นแถวใหม่ semicolon นะคะ เป็น5 ลบ 2 3 semicolon แถวสุดท้าย 1 1 แล้วก็ลบ 2แล้วก็ปิดวงเล็บได้เลย วงเล็บใช้เป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ขอเช็คอีกรอบเนาะ enter แล้วก็ตรวจสอบดูนะคะว่าเหมือนแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราจะสร้างเมทริกซ์อีกอันหนึ่งก็คือเมทริกซ์ B นะคะเมทริกซ์ B เมทริกซ์ B เป็น 3 แถว 1 หลัก เพราะฉะนั้นแถวแรกมีตัวเดียว ก็เป็น 4 ใส่ semicolon แล้วก็ต่อมาแถวที่ 2 เป็น 5 แล้วก็แถวที่ 3 เป็น 1 เรียบร้อยค่ะนะคะตรงถูกตามถูกต้องนะคะได้ A กับ B เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราอยากได้ matrix X ก็คือในส่วนของตัวแปรนะคะว่าจะมีค่าเท่าไหร่ วิธีการนะคะก็คือเราจะเอา matrix A นะคะแล้วก็ตามด้วย backslash matrix B นะคะใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ A backslash matrix B นี่ค่ะ เราก็จะได้คำตอบเรียบร้อยเลยค่ะ ก็คือเรียงตามที่เราเขียนไว้นะ ก็คือตัวแถวแรกเนี่ยจะเป็นค่า x แถวที่ 2 ก็จะเป็นค่า y แล้วก็แถวที่ 3 ก็จะเป็นค่า z นั่นเองนะคะ ทีนี้นอกจากใช้ a backslash b แบบนี้ยังสามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือใช้คำสั่งก็คือเป็น invert นะคะ invert a ก็คือไปหา invert ของ matrix สัมประสิทธิ์ก่อน แล้วก็เอามาคูณด้วย b นั่นเองนะคะ ก็จะได้คำตอบเช่นเดียวกันนะคะ เราสามารถจำรูปแบบคำสั่งแล้วก็การทำแบบนี้เอาไว้สำหรับการแก้ระบบสมการเชิงเส้นด้วยเมทริกซ์กันนะคะ อันนี้คือทั้งหมดเกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับเมทริกซ์โดยใช้ตัวโปรแกรม SCILAB นะคะ หวังว่านักศึกษาจะนำมันไปใช้ประยุกต์กับการทำงานต่อไปในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ